สนับสนุนโดยเฟสติลอนคอมบิธาตุอาหารเสริมที่จำเป็นสำหรับพืช ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด สวัสดีครับท่านผู้ชมเป็นแฟนรายการที่เคารพครับ เรายังวนเวียนอยู่กับเรื่องของมะม่วง ท่านผู้ชมที่เคารพครับ เราพูดกันมาจนกระทั่งถึงมะม่วงติดลูกแล้ว มะม่วงกำลังเจริญเติบโตมะม่วงกำลังอยู่ระยะของการขยายผล ตรงนี้ ปัจจัยที่จะทำให้เขาเติบโตต่อไปได้ ก็จะมีสองเรื่องเท่านั้น คือหนึ่ง น้ำ พอเพียงไหม ปุ๋ยพอเพียงไหม นะฮะ ถ้าพอเพียงเขาก็จะพร้อมบำรุงลูกให้เติบโตไป ทีนี้มีบางคนบอกว่า จริงไหมเขาบอกว่าพอมะม่วงเริ่มติดลูกจะต้องฉีดพ่นน้ำให้กับต้นมะม่วง อันนี้จริงครับ โบราณมักจะบอกว่าถ้าปลูกแบบธรรมชาตินะฮะ ปีไหนมีฝนชะช่อมะม่วง หมายถึงว่าเมื่อมะม่วงติดลูกแล้ว นะฮะ มันจะทำให้การติดลูกติดผลดี <coughs> เพราะอะไร หนึ่ง การให้น้ำรดไปบนต้น จะล้าง ช่อที่เสียหายออกไป น้ำที่พร่างพรมมาที่ผลมะม่วง อย่างนั้นเพลี้ยไฟจะไม่ชอบ แล้วเพลี้ยไฟจะไม่ทำลายลูกทำลายผล แล้วน้ำที่ตกหล่นลงมา ก็จะทำให้มะม่วงทั้งหมดนั้นมีน้ำที่จะดูดขึ้นไป หล่อเลี้ยงลำต้น แล้วก็เลี้ยงลูกเลี้ยงผลได้ดี นั่นคือเหตุผลว่าทำไมฝนชะช่อมะม่วงจึงดีอย่างนั้น ทีนี้ถ้ายังบางคนที่ยังปลูกมะม่วงต้นสูงอยู่ ก็จะลำบากหน่อยก็ต้องใช้แรงปั๊มฉีดน้ำ แต่ถ้าคนที่ปลูกมะม่วง <coughs> ต้นเตี้ยโดยทั่วไป อันนี้ก็คงจะไม่ยากเย็นในการที่จะฉีดพ่น แล้วก็ชโลมใบชโลมต้นด้วย ทีนี้ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่า หลายคนเห็นมะม่วงเนี่ยเริ่มขยายผล ลูกยังดิบๆอยู่ ทำไมก้นเน่า ชาวบ้านก็จะคุ้นเคยบอก อ้าวก้นเน่า ก็แมลงวันทองไง ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่แมลงวันทอง ระยะมะม่วงกำลังผลดิบอยู่ ที่เราเห็นที่ก้นเน่านะ มันเน่าภายหลังนะ แต่ตอนแรกเนี่ย มันมีหนอนชนิดหนึ่งนะครับ เจาะเข้าไปที่ก้นผลครับ เขาเรียกว่าหนอนเจาะเมล็ด ผลและเมล็ดมะม่วง นะฮะ หนอนตัวนี้ครับ มันจะเจาะชัยเข้าไป แล้วก็มันก็จะไปกินนะฮะ มันไปกินเนื้อกินเมล็ดของมะม่วง ที่ยังอ่อนๆนั่นแหละครับ ไอ้ผมเรียกหนอนตัวนี้เรียกเองนะฮะ ว่าหนอนซันเดอร์แลนด์ เพราะว่าผมเป็นคนชอบดูบอล ทีมซันเดอร์แลนด์เขาจะใส่เสื้อสีแดงสีขาวสลับกัน เพราะหนอนตัวนี้เหมือนกันครับ ถ้าเราผ่าเข้าไปดู แล้วก็ต้องทำลายตัวหนอนเนี่ยนะหนอนมันจะออกขาวแดงขาวแดงเป็นปล้อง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 แบบนั้น นะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับนี่ก็คือหนอนที่จะทำลายมะม่วงตั้งแต่ระยะผลดิบ นะซึ่งถ้าเจอต้องเก็บออกมาแล้วก็ตัด พาทำลายตัวหนอน นะครับแล้วก็ไอ้ผลดิบนั้นท่านจะไปทำน้ำปลาหวานกินหรือท่านจะเอาไปซอยกับน้ำปลาหอมซอยสักหน่อยแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้ไม่ได้เสียหายอะไร ทีนี้ถ้าคนปลูกมะม่วงสุก นะครับจะเป็นน้ำดอกไม้หรือจะเป็นพันธุ์อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นมะม่วงสุก เมื่อตอนมะม่วงระยะเริ่มติดผล นะครับขนาดเท่าไข่ไก่ ท่านก็ควรจะต้องห่อผลมะม่วง นะครับ การห่อผลมะม่วงจะทำให้รอดพ้นจากการทำลายของแมลงศัตรูอย่างเช่นแมลงวันทองหรือแมลงวันผลไม้ครับท่านผู้ชม
สนับสนุนโดย ปุ๋ยตราพิรามิดมีหลายสูตรให้เลือกใช้ตามความต้องการของพืช ธาตุอาหารพืชคุณภาพ ปุ๋ยตราพิรามิดของบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด